นี่เนี่ยพอดี งานเฮา มื้อนี้มาบ้าน เบิ่งกันเจ้ากันเจ้ากันเจ้าได้หยังกิน ได้กินข้าวเที่ยง มาเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยว ตำบักหุ่งปลาปิ้งปลา
เยอะเยอะมากเขากล้องเยอะ
ยังยัง เร็ว สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
บอลสามสิบห้า
บ่ได้เบิ่งตอนตัดหญ้าซ้ำ ร่วมกัน
หันดากใส่กล้องกู โอ้ กูว่าสายว่าสิหันดากใส่
บอกว่ามวนอันนี้อันสาธารณะดิบอกว่ามวน บอกให้มันนวลเนี่ย
ว่าตูดบ่จ้า
เออ อัน นี้ เบิ่งเบิ่ง สมัยใหม่ เบิ่งใส่กันครับเบิ่งใส่กัน
สินมขึ้นเนาะ
มือที่สอง มือที่สอง ดี
เปลี่ยนเปลี่ยนกัน
คุณ อันนี้พยาบาล
ซ้ำนี่ล่ะนี่ซ้ำนี่
นี่พยาบาล
เห็นบ่
พยาบาลวัฒนาอันนี้น้องสาว
อันนี้น้องสาว
ว้า
อย่ามาใหญ่นะ
นี่ยังนี่
ต่อไหม
ป้าไหม โอ้บอกมันมวนอันนี้อันนี้ลง YouTube บอกมันมวนอันนี้ไล่สดเด้ไล่สด
อันนี้ก็บ่กินก็บ่กินเนาะ
อันนี้พาพามาเบิ่ง อันนี้ อันนี้มีโอกาสน้ำบ้านทางพ่อลุงพ่อลุงกินเขาอันนี้ แซ่บบ่พ่อลุง คนทำ เบิ่งไป
พี่แม่ก็เดี๋ยวบอกว่าใจ มันบ่เอามันบอกไอ้ที่ นี่นี่ โจก
เอาหัวเล็กหน่อย บ้านลา เออว่าเดี๋ยวเจ้าตา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่เหงาว่ามันจะเกิด
บ่มีเหตุ
เราเล็ก
เบิ่งเบิ่ง
แค่แค่เราเล็กวัน
อ่าความ
เยี่ยปากเยี่ยปากว่ามัน
ปืน โทษครับ จังนาทีแหละ จัง จังหน่อยเดี๋ยวจังหน่อยพาไปเบิ่ง
หนูเที่ยง
เดี๋ยวจังหน่อยพาไปเบิ่งหนู
หนูไปเพ่งหนูไปเที่ยง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหนู อยู่อยู่แถวนี้หลายเลยครับตึง ก็ ปีดยังก็ เออบ้านกีด เดี๋ยว กิเหลีย นี่จะคว้างฟาร์ม นี่ฟาร์มกัน ไอ้ยังไอ้ ถูกไหมพยาบาลวะ เบิ่งครับ ตำหู
ไอ้วิดีโอต้อง ว่า จากแม่วิดีโอตายวิดีโอต้อง
ตำหู โอ้ยโอ้ยสุดยอด ตำหูตำหูเริ่มเริ่มพี่น้องเลยตำหู เบิ่งเด้อ เข้าไปเบิ่งได้ อันนี้ไล่สดอยู่
เสียง
คนสั่ง
ช่อง
ไล่สด
เอาว่าบอก หลายได้เงินหลาย กดแล้ว
ยูทูบ อันนี้ตั้งไล่สด
กดที่
เบิ่งตำหูตำหู มัน ปอกลาดปอกละเอียด
อีสานเฮา
ถ้าบ่ได้คือนี่นะนี่แล้วเล็ก สี่สิบ
โอ้ยยังก็ตก